จากเลือกกองผสมแล้วทุกคนของผสมกิฟฟินกิฟฟินทุกคนสินค้าขายดีขายปังเนาะ บอกทานซื้อสินคา้ากิฟฟินบอผิดวังแน่นอนทุกคน